โอ้ แบบใด รูปถ่ายสองนิ้ว แบบแรกก็บ่ได้ แบบสองก็บ่ได้ ว่าสิเป็นแบบนี้บ่ นี่ แบบนี้วะ นี่ละ น่าสิแม่นตัวนี้ล่ะครับ ผมว่า นี่ละ รูปถ่ายสองนิ้วของแท้ พู้นแล้ว พี่ขอครับ ฮะ
พี่ไปสมัครงานมาเป็นไงบ้าง
อ๋อ ไปสมัครงานเหรอ ก็พอพี่เดินเข้าไปหน้าโรงงานใช่ไหม พี่ก็ถามยาม เขาบอกว่า เข้าไปในออฟฟิศเลย เออ พี่ก็เข้าไป แล้วทีนี้พอไปถึงในออฟฟิศปุ๊บ ก็มีเสมียนครับ เสมียนเขามารับใช่ไหม พี่ก็ เขาว่ามีเอกสารมาครบไหมนะ พี่ก็ว่า เออ ครบครับ เอาอะไรมามั่งอ่ะ เขียนใบสมัครหรือยัง โอ้ เออ ที่เขียน เขียนแป๊บนึงแล้ว เอกสารมีอะไรมั่ง เขาว่ามีบัตรประชาชน มีทะเบียนบ้าน แล้วก็มีรูปถ่าย รูปถ่ายสองนิ้วเขาบอก
แล้วพี่ได้เอาให้เขาไปแล้วรูปถ่ายสองนิ้ว
เอาให้ดิ พี่ก็เอาแบบเนี้ยให้เขาเนี่ย รูปถ่ายสองนิ้วอ่ะ
แบบไหนนะ
แบบเนี้ย
แบบนี้
เออ แล้วเขาว่า เฮ้ย ไม่ตลก เอาใหม่ เขาบอก เอาใหม่ ไม่เอาแบบนี้ เอาใหม่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ตลกแล้ว เขาบอกอย่างเงี้ย
แล้วพี่แบบไหนเขา
แล้วพี่ก็เอาแบบที่สอยเขาเนี่ย แบบเนี้ย
แบบนี้
แบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย
เขาไม่ได้หมายถึงแบบนี้ เขาหมายถึงว่ารูปถ่าย
รูปถ่ายสองนิ้ว
สองนิ้ว
เอาเลย
จ้า
หมายถึงขนาดสองนิ้ว
แม่น เขาว่ารูปถ่ายขนาดสองนิ้ว บ่แม่นแบบนี้
เอาเหรอ
จ้า
โอ้ ตายแล้ว โอ้ แบบใด รูปถ่ายสองนิ้ว แบบแรกก็บ่ได้ แบบสองก็บ่ได้ ว่าสิเป็นแบบนี้บ่ นี่ แบบนี้วะ นี่ละ น่าสิแม่นตัวนี้ล่ะครับ ผมว่า นี่ละ รูปถ่ายสองนิ้วของแท้ พู้นแล้ว